เนี่ยเหมือนดรัมเมเยอร์เลย <laughs> สวยค่ะสวย เดี๋ยวขอเก็บรายละเอียดทีละคนนะ อุ้ย ยิ้มไว้นะคะ ยิ้มไว้ ยิ้มไว้สู้กล้องหน่อยค่ะ ยิ้มสู้กล้องหน่อยค่ะ ยิ้มค่ะยิ้มสู้กล้องไว้ค่ะ สวยค่ะสวย
มึงใส่กีดกูอย่าง แขนยาวอยู่เลย สกีดกูแลนแล้วเนี่ย
ยิ้มไว้ปุกกี้ยิ้มไว้ ต้องบังคับยิ้มนะคนเนี้ย บอกทุก5 นาทีไว้
มันมีกล้องมือหนึ่ง
โอ้ย
กล้องมือหนึ่ง
ว่าจะไปหาอยู่ดีนะไม่ดิ่งมาเดี๋ยวว่าเสร็จแล้วจะแวะไปหาอยู่เอาของมาให้
นกเดินมาทำธุระให้น้องก่อน แล้วโทรถามหนูนะว่าอยู่ไหน
เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวบ่าย 2ต้องเลิกแล้วเนี่ย
เอาเหรอเดี๋ยวหนูทำธุระก่อน
เอาข้างหลังเฮฮาข้างหลัง เอาข้างหลังคลึกคลื้นหน่อยค่ะคลึกคลื้น เราจะแห่นาคกันนะคะ
ถ้าเขาหิ้วก็หิ้วตาม คุณลุงเสียงโอ เสียงโอพี่ลุงชั่วโมงนะโอ้แล้วเดี๋ยวจะเราตาม เอาไปเมื่อค่ะ หนูอยู่คนเดียว มันต้องถ้ากับแม่ ยิ้มสิพี่
ลูกแซว ลูกแซว ลูกแซวยิ้ม
แม่ก็ยิ้มนะแม่ก็ไม่ฟังแม่ไม่ได้เอาปากมา
อ้าวโหสามรา โหสามรา ปีนขึ้นมานี่ถ้าตกลงไปก็ <laughs> ซูมยังไงอะคุณปาซูม ไม่เป็นไร เดินหน้าหน่อยค่ะ แตกแถวค่ะคนหน้าอย่าแตกแถว <laughs> เดี๋ยวตกเฟรม
ต้องน้องแฟนเขาก็สวยนะ พี่ฝนระวัง เมาแล้วเมาแล้ว เมาน้ำลายเฮ้ย
อ้าวข้างหลังผ้าหลุดผ้าลุ่ยแล้วนั่น <laughs> จุ๋ม ผ้าหลุดแล้ว
พาจะไปจุ๊บรถอ่ะ อ๋อเขาลงเอง
นะ
โอ้ sorry
อุ้ยท่านี้สวยเวลาลงพร้อมๆกันสวย
โอ้ยเขาสิว่าอีนี่เมาบ่เนี่ย ได้ยินอยู่ได้ได้ยินอยู่ได้
ยิ้มค่ะนางรำเหนื่อยละคะยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย สุดท้ายแล้วใส่กันเต็มๆไปเลย
ลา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 เออเออเออ พี่ผิดเอง นึกว่าหนูผิด คิดถึงฉันเหรอ พี่สาวเร็วค่ะ สาวรอบตัวนะคะสวยเนี่ย นี่ perfect
โอ้ท่านี้สวยท่านี้สวย
สวยลูกสวยสวยทุกคนเลย Thank you นะจ๊ะ
ใครแซงคิวใครคะ
Thank you ทุกคนละค่ะ
นี่ท่าจบใช่ไหมหรือท่าขึ้นใหม่
อันนี้ใหม่ค่ะ
อ๋อละ
เพราะว่าจะให้เต้นจนเพลงหมดเพราะว่า1 ชั่วโมงจะได้ดูว่านางรำเหนื่อยไหมอะค่ะ เพราะว่าเราต้องเดินไปเรื่อย1 ชั่วโมงใช่ไหมคะพี่ฝน เสียค่ะประมาณนั้น
ไม่วิดีโอมันอัดได้แค่ไหนอะ
ได้ค่ะวิดีโอไม่เป็นไรเพราะว่าหนูว่าพร้อมพี่ฝนดูแล้วพร้อมไหมคะตั้งแต่เรา
พร้อมโอเคมาก
โอเคนะ
โอเคมากสวยมากเลย ค่ะ เหลืออย่างเดียวนางรำยิ้มไว้ยิ้มไว้คนนั้นเครียดอะไรเนี่ย
เดี๋ยวดูสกิดให้
วันนั้น
ยิ้มไว้
มีเครื่องดื่มโดบค่ะ
นะอุ้ย อุ้ยถูกบันทึกไว้แล้วนะ บันทึกไว้แล้วนะคะ อ้าวสองคนจะเปียแชร์กันเหรอคะเนี่ย สองคนจะเปียแชร์กันเหรอคะเขาล่ำกันอยู่
ไม่
นะเราเอาแค่นี้นะคุณปาเนาะเดี๋ยวมัน